เอามา คนนี้เอาลองเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่คนนี้น้องพลอยหรือว่าน้องแทมแมมพี่สาวเนี่ยฮะเดี๋ยวรู้สวัสดีจ้าก่อน ชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไรเดี๋ยวรายงานตัวกับลูกชื่อพลอยใช่ไหม
ไป
เรียกพ่อก่อน
ว่า
เรียกแม่ก่อน เรียกแม่ก่อน
แม่
ยายแตนเรียกยายแตนหน่อย
เห็น
เรียกย่าโอก่อนเรียกย่าโอเดี๋ยวเอาตังค์แบงค์พันกับย่าโอเรียกย่าโอก่อน แม่ โจ๊กไม่บาทเนี่ยโอ้ก่อน
กระเป๋าสั่นเลยแมวหันเนี่ย
หลายคนติดตามก็น่ารักสดใสหรือว่าเป็น FC แฟนคลับของน้องเพชรน้องพลอย อันนี้จริงก็ได้ไปทุกมือหรอกพี่น้องแต่พอดีมันอยู่ไกลๆนะครับอยู่สั้นหลังนี่ก็เลยอยาก
จ้า
เอามาปรากฏตัวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับสำหรับน้องเพชรน้องพลอยพูดนะเดี๋ยวเบิ่งลงไปทั้งลุมด้วยบุญญากำลังเสียเงินมาให้เพิ่งกำลังโจก จะเป็นหุ่นจากคว่ำจะว่าโอ้ยจะเป็นได้ใจคอยครับเมซ่า เมื่อว่านเมื่อก่อนนี่ก็ไปพัทยานำนะครับคุณแอนอรดีปกติช่วงนี้งานเพิ่นอยู่แถวภาคกลางนะครับก็สิหอบลูกไปตามวิถีของลูกหมอลำและพี่น้องนะครับพ่อแม่อยู่ใส่เขาลูกไปมองงานหลายคนมีความรักความเมตตาให้เบิ่งคลิปซอยกดแชร์กดไลค์อยู่เป็นประจำในต้องขอบพระคุณหลายๆบ่มีแค่น้องเพชรน้องพลอยนี่ครับเขาก็ยังมีอีกหลายชีวิตนะฮะทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังปีนี้300กว่าคนพอดาบสอปฐมบันเทิงศิลป์หรือว่าระเบียบวัฒนศิลป์เพิ่นผ้าเอาคนหลายเพิ่นมาเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดจังสั่นปีนี้300กว่าคนนี่เลี้ยงซอยกันเด้อฝากพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นเลี้ยงซอยกันแล้วก็ขอฝากพิเศษสำหรับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงดาวรุ่ง
จ้า จ้า
กับ พระเอกใหม่นางเอกใหม่ใจเกินร้อย
แม่นจ้ะ
ใส่ดวงให้รายงานตัวฟังเสียงบอกจังหน่อยก่อน
สวัสดีจ้า น้องแพรว่าหมอลำใจเกินร้อย ฝากผลงานเพลงใหม่ของอีหลาด้วยนะจ้าเพลงกินข้าวบ้านน้ำตาเบิ่งได้ที่ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย Official นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้หมอลำหน่อยตัวตุปูคนนี้แน่เด้อจ้า
ผลงานเพลงซื้อยังก่อซิงเกิลแรก
กินข้าวบ้านน้ำตาจ้า
บุยมาสร้างวาแท้ได้ยินแต่ว่ากินข้าวใบบักม่วงกินข้าวใบบักตูมมาได้กินข้าวใบน้ำตา มันอิ่มมันเต็มเป็นอยู่บ่
กินสามคำอิ่มเลยจ้ะพ่อ
ในอัลบั้มเก้าปีหมอลำใจลอยกินข้าวใบน้ำตาพี่น้องสนับสนุนเขาไปเปิดฟังดูใส่อีนางนี่เด้
สวัสดีค่ะน้องหนูนาวัชรพรหมอลำใจเกินร้อย ฝากพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นฝากเบิงฝากแย่งอีหลานำในเด้อจ้า
ปรบมือให้น้องหนูหน้าในพี่น้อง ครับสาวสารคามอันนี้มาอยู่เป็นปีแรกเป็นหางเครื่องพร้อมแล้วก็เป็นนางเอกน้อยพร้อมหลากหลายหน้าที่หน้าหาหน้าเวทีพี่น้องไปคอยพิจารณาเบิ่งแง่เอาลูกเอาหลานอันนี้เด็กพระเอกที่ไหนมาเห็นหนาโอโลอยู่แท้
มาหนาคือกันก็บอยศิริชัยแท้
ยิ้มแย้มแจ่มใส เราเริ่มสงสัยที่จะพระเอกจากไอ้ผู้เบานี่ล่ะ อยากอายจากลูกมองห้องเคยทำมาหากินเอารายงานตัวครับ
สวัสดีครับผมเบนสุภาชัยเด้อจังไรกับฝากชื่อฝากเสียงฝากพี่น้องเบิ่งแง่งเอาเด้อ มาแต่ปฐมบันเทิงศิลป์นั่นล่ะ ขอบคุณที่พ่อดาวซอนะขอบคุณไอ้บอยน้ำเด้อ
ศิษย์เก่าปฐมบันเทิงศิลป์แต่ว่าปีนี้ให้มาเป็นพระเอกหมอลำใจเกินร้อยหลายคนกระซากันเรื่องว่าหน้าตาคือกันกับน้องบอยว่าสั่นกันเลยอยากเอามาอยู่น้ำกัน
วิทยาบาลน้องต่อค่ะ
ยางน้ำกันนี่ให้หลงเลยมาสั่นต่อไปปีนี้ล่ำสองเรื่องเรื่องแรกขึ้นถึงบทไล่ก็ต้องไล่เรื่องที่สองเรื่องพระอภัยมณีน้องเด่นรับบทเป็นพระอภัยมณีภาคต้น
ครับ
จ้า
น้องบอยเป็นพระอภัยมณีภาคปลาย อันที่ได้เจอน้องบอยตอนไหนถามแน่
ตี 3จ้า
ตี 3:60เพื่อพี่น้องใจจะเจอน้องบอย
เนี่ยถาเบิ่งเด้อ
บรรดาบ้านเกิดเมื่อนอนอยู่ไหน
บ้านโคกครับสุวรรณคูหาหนองบัวลำพูครับ
บ้านโคกสุวรรณคูหาหนองบัวลำพูใส่เอฟที่น้องเด่นเสียงดังๆนี่จ้า
ขอเสียงเนี่ย เดี๋ยวพูดเศร้าได้อยู่หลังห่างเลย
อาผัวเอ้ยมีแต่ซุ่มเดียวกันมาห้องให้กัน เอาช่วงนี้ครับให้ศิลปินดาวรุ่งเฮาได้เตยภาพปีพระน้องฟอนนะครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยจังสิได้ชมการแสดงช่วงต่อไปครับ